สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับทุกผู้ทุกคนเช่นเคยได้พี่น้องเด้อมาพบมาพ้อกันคือเก่าละครับกับบ่าวแดกบ่าวแดกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวแดกมีแนวกินมาฝากพี่ตอนน้องเธอมีเฮ็ดลอยเลือดพี่น้องนี่เครื่องกระปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับนี่สิ่งที่ผมหั่นมาจากในบ้านเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้สิมาให้เบิ่งสิมาลอยให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาอุปกรณ์เฮาก็มีนี่ล่ะนี่เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ลอยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่โอ้จวกจากไปเลยครับลอยเนาะคำว่าลอยก็ต้องมีจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่อันนี้ผมก็เตรียมมาเรียบร้อย เอา ขั้นแรกของผมการเฮ็ดก็คือเก่าละครับ ใส่ผงนัวได้อพี่น้องเด้อโอ้ยหน่อยผลบ่นอนเนาะโอ้ยอยากได้จักหน่อยได้อพี่น้องขอจักหน่อยพี่น้องมากคัก บ่าวแดกสิใส่เกลือแทนน้ำปลาได้อพี่น้องเด้อนี่ บักพริกเจ้านี่กับเผ็ดพิลึกพิลั่นเผ็ดหูลับหูตูบ โอ้หน่อยเป็นบ่พี่น้องเอาจักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันต้องเผ็ดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อลาบก้อยซอยแซ่เฮา ข้าวคั่วเฮาก็ตำใหม่ๆมาใหม่ๆพี่น้องใหม่ๆเลยเด้ แม่บ้านตำให้เมื่อกี้นี่พี่น้องพุ่นนะเป็นเม็ดเป็นเม็ด เอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวแดกต้องขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อบ่มีอันนั่นครับมีแต่แนวจังซี่ครับใส่แทนเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นบ่มีครับก็จะ บ่แถมมาให้ มันเบิดตัว ใส่ได้หลายรสพี่น้องผมมักขมตัว บริการเพิ่นในมื้อนี้ เอามา พี่น้อง คนบัดนี้เฮา พี่น้องเบิ่ง เป็นจังได เป็นจังไดพี่น้อง ผัก มื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่แซ่บแต่เนาะก้อยเฮา คนแบบมืออาชีพไปเลยพี่น้อง มาพี่น้อง บ่าวแดกบ่ต้องซีมดอกของแท้น่ะมันบ่ต้องซีมดอกผมว่ากินเลยนะพี่น้องเนาะ กินเลยบ่ต้องซีมบ่ต้องเสิร์ฟมันดอก มา ลุยเลยพี่น้องถ้วยเฮาอยู่ไสล่ะถ้วย หลังจากที่ว่าบ่ต้องซีม บ่ต้องซีมเลยพี่น้องเด้อบ่าวแดกเสียฝีมือเจ้าของ เอาขออนุญาตวางไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้า นี่แหละพี่น้องใส่นี่แหละเฮา มานี่พี่น้อง แซ่บแท้อันบ่าวแดกได้เฮ็ด โอ้แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะไป วันนี้เฮาพี่น้องมากินข้าวนำกันเฮา สวัสดีเป็นทางการพี่น้องรอบสองมาพี่น้องมาจัดกันเลยเนาะ ก้อยลอยเลือดได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ แซ่บๆนะพี่น้องเนาะตอนเที่ยงๆมาพี่น้องเด้อ จัดเลยเฮา ผักหลายมื้อนี้ แมงวันนะ ลอยเลือดขนาดแท้เลยมึงเลย มื้อนี้ลืมมาข้าวพี่น้องเด้อ บ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้ แต่ว่ามีข้าวเจ้า แก ผักมีหลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ ถั่วลันเตาก็มี มื้อนี้ผักหลายพี่น้อง หมากพริกนี่หอมพี่น้อง ลอยเลือดกระคักเลยพี่น้องเด้อ ขอพ่อแดก หวานอยู่ เริ่มเผ็ดเลยพี่น้อง มีแต่แนวเผ็ดๆ พี่น้อง หมากลิ้นฟ้า หมากอันนี้ หมากกระเทียม หมากพริกนี่ โอ้ย มื้อนี้เปลี่ยนมุมมองใหม่เด้อเพิ่นเด้อ นั่งตำๆ มื้อนี้ลองเบิ่ง มันเป็นได เป็นตาเบิ่งบ่ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกได้เลยว่า พี่น้องมันเป็นได ผ่านบ่ เผ็ด ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง บักแตงฟงดงได้เมื่อกี้นี่ เผ็ดพี่น้อง พริกนี่เผ็ดอีหลี ยอม เผ็ดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้นะเพิ่นเนาะ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพิ่นเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ ไปแล้วครับ เผ็ดแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ